ครับทีแรกนะตอนที่ผมได้รับแพ็กเกจนี้จาก Scania คำสอนกับผมสองคนซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทโนดี
อืม
เข้ามาคำสอนโทรไปถามผม ครับคำสอนโทรไปถามผมเสร็จแล้วผมตอบกับคำสอนว่าผมคงไม่ไปหรอกเพราะผมจบมาหลายคอร์สแล้ว
อืม
นะคำสอนบอก พี่ศักดิ์ถ้าไม่ไปเนี่ยพี่จะเสียดายนะ ผมก็เลยตกลงมาพอมาเจอจริงๆแล้วผมพูดกับอาจารย์เมื่อวานนี้บอกว่า โอ้ผมเสียดายมากเลยถ้าผมไม่ได้มาคอร์สนี้นะผมจะเสียใจไปเลยเพราะว่า
อืม อืม
ผมไม่เคยเจอคอร์สไหนที่แบบ มีทั้งความสนุกมีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งความรู้มีทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่ผมได้มานะครั้งนี้นะ ผมก็ ขอบคุณอาจารย์จริง ทั้งสองท่านเลยเพราะว่าผมไม่เพราะว่าผมไม่ได้มาคอร์สนี้ผมเสียใจ
ถ้าจัดอีกนี่สัญญานะคะว่ามาอีกนะ
ครับ นี่ผมคุยกับอาจารย์แล้วว่าอยากจะให้อาจารย์ refresh ทุกๆปี
เอางั้นเลยนะ
Khon Kaen ด้วยป่ะพี่
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
ต้องการเลยและเฉพาะ Khon Kaen นี้ด้วยนะ
เฉพาะ Khon Kaen อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เพราะ Khon Kaen เท่าที่ผมดูไม่ว่าจะเป็นสนามนะอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยคือความพร้อมอะ ผมเข้าใจว่าความพร้อมนะความพร้อมนี่คือที่เนี่ย ค่อนข้างมีความพร้อมสูงเพราะผมเห็นสถานที่ต่างๆที่มี คือในสนามนะครับเพราะว่าถ้าพื้นที่ห้องอบรมทั่วไปก็คือที่ไหนก็ได้ แต่เฉพาะสนาม นี่มันเป็นอะไรที่มาตรฐานมาก
ค่ะ
มันเหมาะสมกับหนึ่งในเรื่องของการฝึก คนที่ขับรถเนี่ย จะต้องมีความระมัดระวังอะไรมากๆเนี่ยมันค่อนข้างจะฟิกทีเดียว
แล้วท่านอื่นๆล่ะคะที่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกที่นี่เป็นคอร์สที่ว่าแบบ
ขาประจำเราเนาะคนนี้
อันนี้เดินสาย
<laughs> พี่เดียวขาประจ
อันนี้มวยเดินสายมวยเดินสาย
ภูมิใจที่สุดเพราะว่าผมก็ผ่านการอบรมมาหลายคอร์สแล้วไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่ก็คือ ได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติส่วนที่อื่นน่ะจะมีการอบรม หลังจากนั้นก็กลับบ้านแต่ที่นี่ ในเมื่อมีการอบรมแล้วต้องมีการปฏิบัติให้ดู
ำ
อะไรประมาณเนี้ย
ถึงว่าไม่ยอมให้คนอื่นมาเลยนะพี่เนาะ
ครับ
<laughs> จอง จองมาอบรมนี่
ก็วานได้ข่าวว่าปอดด้วยไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อะไรก่อนฝึกอะไรก่อนฝึก
เออ
เมื่อวาน
มีปอดด้วย
มีเดินหนีไหมครับ
แต่
มีหลักฐานนะมีหลักฐานนะ
ยอมรับมากเลยนะยอมรับมากเลยก็คือผมจะ
ค่ะ
นำเรื่องที่อาจารย์เขาอบรมแล้วก็ให้ปฏิบัติทั้งอบรมและทั้งทฤษฎีเนี่ยไปเสนอกับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการของผม
ค่ะ
ก็คือ
อืม
อาจจะมีโครงการ อะไรเยอะ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ Scania ก็ยินดีนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาที่จะ แลกเปลี่ยนกัน
ก็คือทำคอร์สนี้ขึ้นมาก็คือแบบถูกวิธีที่ถูกแหละก็คือแบบหมายถึงว่านักเรียน ไม่ใช่อบรมไปแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านอะไรเงี้ยไม่รู้ว่านักเรียนทำเป็นไหมไม่รู้นะว่านักเรียนตั้งใจฟังไหมเนี่ยที่อาจารย์เขาสอนขึ้นมาว่า ผมอบรมคุณแล้วคุณต้องปฏิบัติให้ผมดู ข้อไหนผิดพลาดคุณต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ไม่ต้องกินข้าว
อ๋อแนวโหดแนวโหด
ก็ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ออกให้ครับ
เออ
ในทีมนี้นี่มีใครไม่เคยขับรถแข่งมาบ้างคะ
เรารู้สึกยังไงคะ
ก็
ในตอน test เบรกเป็นไงบ้าง
เอา test brake ผมไม่ได้ทำมันขั้น advance เกินไปครับผมก็ขึ้นขับอาจารย์ เรื่องที่เขาเป็นให้ความกรุณาสอนนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ มีประสบการณ์ที่ดีครับผมก็ ว่างกลับไปบริษัทก็จะไปลองขับเล่นดูครับขโมยหัวลากบริษัทลองไปขับเล่นดู
เป็นได้ไหม
ก็เป็นพอได้ครับพอได้
พอได้แล้วเนาะ
แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยทุกคนเนี่ยมาอบรมในครั้งนี้ มีหน้าที่ที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อกลับไปแล้ว จะต้องไป ถ่ายทอดต่อให้กับรุ่นต่อๆไปของบริษัทตัวเอง คิดว่าหลังจากที่เราอบรมไปแล้วเนี่ย เราจะทำได้ไหมคะ
ได้
ได้
ได้ครับ
มีความมั่นใจครับ
ก็อย่าง
และผมเชื่อว่า ถ้าผู้ประกอบการในวงการขนส่งทางบกเขารู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์หรือว่าการอบรมที่นี่นะเขาก็คงจะส่งตัวแทนมาทั้งหมด เพราะว่าไม่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นครับ
ค่ะท่านอื่นล่ะคะ
ครับก็อย่างผมก็ มาที่นี่เป็นครั้งแรกครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ครั้งแรกก่อนมานี่บอกตรงเลยครับว่าไม่มีความมั่นใจ คือได้ยินข่าวก่อนหน้าแล้วว่าเรียนกับอาจารย์ chalermsak นี่ เหยาะแหยะไม่ได้ ประเภทแบบทำไม่ผ่านก็คืออดข้าวกันแน่นอน แล้วก็ ครั้งแรกนะครับจากการ test ในสนามนะครับ ก็ขาดความมั่นใจครับยอมรับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกพอผ่านไป ก็มีการกระตุ้น อาจารย์บอกจะไม่ให้เสื้อสามารถแล้วจะให้ถอด ผมบอกยอมไม่ได้ครับขออีกครั้งหนึ่งผมสาดโค้งเต็มที่เลยมีคนวิ่งหนีผมแล้ว
อาจารย์วิ่งหนี
ได้ครับ มีคนวิ่งหนีผม เดี๋ยวไปดูในช็อตวิดีโอได้ครับ
เล่นเราวิ่งหนีเลยนะ
ในช่วง test เบรกเนี่ยไม่ทราบว่า ท่านไหนที่ทำเขาเรียกว่าไม่มีผู้เสียชีวิตได้มั้งคะ มีไหมคะ ผ่านโดยไม่มีผู้เสียชีวิต
เรา
ในการ test เบรก
ผมสองศพครับ
อย่างนั้น
มีใครน้อยกว่านี้ไหมคะ
ผมหนึ่งศพครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขาศูนย์นะคะ
สุดท้ายที่ศูนย์คือทุกคนทำได้ทุกคน
ใช่
ค่ะขอตบมือให้กับทุกคนด้วยนะคะ
หน่อย
ก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ นะครับทาง Scania จัดวันนะครับผมดูตั้งแต่ประมาณตั้งแต่วันแรกนะครับ วันแรกๆนะครับแต่ว่าถามว่าในการสอนนะครับของอาจารย์เนี่ยนะครับผมก็ ฟังบ้างนะครับไม่ฟังบ้างคือธรรมดานะครับในภาคทฤษฎี เผอิญนะครับพอ <coughs> สอนเสร็จปุ๊บบอกนะครับให้รถมันต้องมีการ ตรวจสภาพรถ โดนอาจารย์วางยาไปครับเกือบไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้ววันนั้น คือบางนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยถ้าเป็นพนักงานขับรถที่เขาขับอยู่เนี่ยเขาเจอจริงๆนะครับถ้าเขาเจอเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าผมยังไม่มาที่นี่เขาถ้าเกิดเขาโทรถามผมผมจะตอบไม่ได้เลย มันต้องแก้อะไรบ้างนะครับหลังจากวันนั้นมานี่จำแม่นเลยครับ
จำได้เลย
นะครับทุกอย่างแม้กระทั่งการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็มีการทดสอบนะครับเที่ยวแรกผมเป็นคนแรกที่นะครับนั่งไปกับอาจารย์ จับเกาะประตูแน่นเลยครับเพราะผมไม่เคยเจอคือทางนะครับของผมเนี่ย
คือเราไม่เคยทดสอบแบบนี้คือความเร็วสูงลองเบรกอะไรเงี้ย
ขับกระเชลเนี่ย แล้ว เราไม่เคยขับรถเร็วขนาดนี้แล้วต้องเบรกขนาดนี้คือไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ไม่เบรกนะครับแล้วยังมี
เอาอยู่ไหม อืม
ทั้งเรื่องของแฟบทั้งของน้ำอะไรต่างๆเที่ยวแรกที่ผมทดสอบอาจารย์บอกให้รอฟันธงก่อนนะเพิ่งเบรกผมไม่รอแล้วครับ
เบรกรอเลยใช่ไหม
เบรกก่อนเบรกก่อนเลย สรุปแล้วคือต้องไปอีกรอบนึงคือพอเราได้มีการทดสอบแล้วนะครับว่า โอเคนะครับมันสามารถหยุดได้จริงและเทคนิคต่างๆที่เอามาใช้เนี่ย มันป้องกันได้จริงๆนะสามารถหักหลบหลีกกลวยที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยทั้งที่ถนนลื่นหลบแล้วนะครับสามารถหลบหลีกได้จริงนะตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีโอกาสที่จะฝึกตรงนี้อีกแล้วนะครับอันนี้คือเรียกว่าก็ต้องขอบคุณนะครับทางอาจารย์
ค่ะ โอเค
คำถาม อาจจะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะว่า คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่เราเข้ามาอบรม แล้วก็เราเรียนรู้ไปนะคะแล้วต้องเอาไปใช้งานจริงอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การขับขี่ปลอดภัยคะ
มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะอย่างเช่นหนึ่งนำไปใช้ในด้านของ เรื่องการสอนให้พนักงานได้ รับผิดชอบตัวเองนะแล้วก็ต่อสังคมด้วยต่อผู้อื่นด้วยแล้วก็ลดในด้านของค่าใช้จ่ายในด้านการซ่อมบำรุงต่างๆแล้วก็ค่า น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรต่างๆจะทำให้ตรงนี้เขาได้รู้จักวิธีใช้แล้วก็จะได้ลดคอสตรงนั้นลง
เหตุ ต่าง
สามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้
อาจารย์อยากจะเสริม
ก็เกี่ยวกับเรื่องรถ คอร์ส maintenance นะครับ คือถ้าว่าคนขับรถเนี่ยครับใช้อุปกรณ์ในรถอย่างถูกต้องนะครับ อย่างการขึ้นเขาใช้ตัวไหน การลงเขาใช้ตัวไหนช่วยให้รถ save การเสียหายได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่าย ลงไปได้มากครับ
ครับก็คือก็ได้ตรงที่นะครับอุปกรณ์ในรถเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมมาวันแรก นะอุปกรณ์ในรถมีอะไรไม่ได้ใช้เลยครับขึ้นเนินขึ้นเขาก็คือใช้ไม่ถูกนะครับอาจารย์ถามว่าเอามันมีนะครับTC ทำไมไม่ใช้ kick down ทำไมไม่ใช้ สรุปแล้วที่ผ่านมาก็คือเราไม่ได้ใช้กันเลยนะกลายเป็น กลายเป็นอยู่ในรถก็อยู่อย่างนั้นนะครับก็พนักงานของรถเขาจะคล้ายๆกันก็คือเขาไม่รู้จักตรงนี้เลยติดไปยังไงก็อยู่งั้นต่อไปนี้ก็คือเราได้เอาไปใช้จริงๆนะครับในการ
อันนี้ก็คืออาจารย์ได้สอนไปแล้วก่อนที่จะ test นะอันนี้เป็นความผิดของนักเรียนเองนักเรียนลืม
สอนแล้วลืมนะสอนแล้วลืม
และลืมทุกคนเลยครับ
เออ
และอาจารย์นะคะคิดว่าอะไร ที่สำคัญที่สุด
ก็มันมีสามข้อนะจำได้ว่าสามข้อที่ผมพูดว่าคอร์สนี้มันเป็นคอร์สเทรนเนอร์ พอเราจบคอร์สนี้ไปแล้วก็ต้องไปเป็นเทรนเนอร์ไปเป็นครูฝึกไปเป็นลูกพี่ของน้องๆใน field มันมีสามข้อที่เป็นตัวชี้วัดของ